คือคือถ่ายวิดีโอข่อยจังซี่นะค่ะ สายตาเพิ่นจ้องเด้อค่ะจ้องคอมเมนต์เลยค่ะ แต่ว่ายายแรม สวัสดีค่ะยายแรมเมียฝรั่งอเมริกามาแล้วค่ะเพื่อนๆอู้บรรยากาศสุดยอดค่ะมื้อนี้ฮ้อนแล้วก็ลมลมแห้งค่ะ ฮ้อนแล้วก็อุ้ยอบเอาคือเมืองไทยเลยค่ะเพื่อนๆอ่าเพื่อนๆทางโซนยุโรปเป็นจังไดบ้างค่ะก็มาเล่าสู่กันฟังเลยค่ะ อากาศช่วงซัมเมอร์มันเป็นจังไดค่ะ ถ้าถ้าช่วงนี้ของอ่าอเมริกานะคะอยู่อ่ายายแรมอยู่รัฐวิชิตาแคนซัสเนาะค่ะ มันก็อยู่ประมาณอ่า เจ็ดสิบสองฟาเรนไฮต์นะคะ เจ็ดสิบสองฟาเรนไฮต์อยู่ก็จะประมาณอ่า จักองศา <laughs> เพราะว่ายายแรมก็คำนวณบ่ถืกค่ะเพื่อนๆ เอายายแรมสิเว้าแต่เจ็ดสิบสองฟาเรนไฮต์นะคะ เพราะว่าเขาอ่าอเมริกาเขาคิดตามฟาเรนไฮต์เนาะค่ะเพื่อนๆมื้อนี้ยายแรมก็เห็นบ่ค่ะเพื่อนๆดอกอีหยังนี่ค่ะเพื่อนๆ อันนี้กินบ่ทันค่ะ อันนี้กินบ่ทันดอกอ่ะผักชี ดอกผักชีมันกินบ่ทัน มันก็เลยยายแรมก็เลยสิเอาเอาเม็ดมันไว้นะคะเรียกเป็นเม็ดมันไว้มันกินบ่ทันค่ะเพื่อนๆมื้อนี้ก็สิมาเม้ามอยหน้าบ้านอีกแล้วค่ะมาเมาเม้ามอยเรื่องการเป็นอยู่อเมริกาให้เพื่อนๆฟังนี่ล่ะค่ะ อ่า ยายแรมสิเว้าเกี่ยวกับอ่าการเหยียดสีผิวนะคะเพื่อนๆยายแรมเจอมากับเองค่ะเพื่อนๆ อ่ายายแรมไปอ่าไปซูเปอร์มาร์เก็ตนี่ล่ะค่ะมันก็มีเหตุการณ์แบบ อ่าไปซูเปอร์มาร์เก็ตอะวอลมาร์ทเนาะค่ะเพื่อนๆก็มีการเหยียดสีผิวนะคะเหยียดสีผิวคือจังไดอะเหยียดเหยียดคนเอเชียนี่แหละค่ะเพื่อนๆยายแรมมาเจอกับเองค่ะเพื่อนๆก็เลยจะมาเล่าสู่อ่ามามาเว้ามอยให้เพื่อนๆฟังเนาะค่ะหรือว่ามาเว้าเล่าประสบการณ์ให้เพื่อนๆฟังเนาะค่ะว่ามันเป็นจังไดการเหยียดสีผิวมันเป็นจังไดค่ะอ่าความเป็นมาก็คือยายแรมไปช้อปปิ้งอ่าซูเปอร์มาร์เก็ต อ่าวอลมาร์ทนะคะวอลมาร์ทก็คือจับจ่าย อ่าอาหารทั่วไปนี่แหละค่ะเพื่อนๆจับจ่ายอาหารทั่วไป อ่าซื้อของตลาดซื้อของสดซื้อของอ่าจิปาถะเด้อค่ะอ่ามีมื้ออาเทื่อนึงนะคะจังหวะที่ยายแรม ถ่ายวิดีโอนะคะถ่ายวิดีโอของลูกลูกสาวกับลูกชายนี่นะคะเพื่อนๆ ก็ถ่ายวิดีโอไปกับอ่ ถ่ายตรงนั้นถ่ายตรงนี้ไปเนาะค่ะ เผอิญไปติดอ่ามีหญิงอีกคนหนึ่งค่ะ มีหญิงอีกคนหนึ่งอาจจะเป็นคนอเมริกานะคะ คนอเมริกานะคะ อ่าเขาก็กำลังช้อปปิ้งอยู่นะคะเพื่อนๆเขากำลังช้อปปิ้งอยู่ อ่าวิดีโอของยายแรมนี่กับ อ่าอาจจะไปอ่า ไปถึงเรานิดนึงจังสินะคะเพื่อนๆยายแรมก็บ่ได้ตั้งใจว่าสิไปอ่าถ่ายวิดีโอเราเนี่ยนะ ยายแรมกับถ่ายวิดีโอลูกสาวกับลูกชายค่ะ ก็ถ่ายไปถ่ายมานะคะ ยายแรมก็ถือการมองแรงนะคะ มองแรงอุ้ยสายตาของเราจ้องมาหายายแรมเลยนะอ่าถ้าเป็นไปได้นะคะ เราอาจสิย่างเขามาถามยายแรมเลยว่า คือคือถ่ายวิดีโอข่อยจังซี่นะค่ะ สายตาเพิ่นจ้องเลยค่ะจ้องคอมเมนต์เลยค่ะ แต่ว่ายายแรมก็ ก็ก็บ่ได้ว่าหยังเพราะว่าอ่าเราเราบ่ได้มามาถามเนาะค่ะว่า อ่า ถ่ายวิดีโอจังซี่นะค่ะ คือแบบยายแรมก็ฮู้เลยค่ะว่าพอพอยายแรมสอดกล้องไปไปรอบๆนะคะถ่ายวิดีโอแบบว่าการเคลื่อนไหวของลูกชายกับกับลูกสาวค่ะ ก็เคลื่อนไหวเป็นจังใดนะคะยายแรมก็ อ่า ถ่ายรูปวิดีโอนะคะวิดีโอลูกชายกับลูกลูกสาวนะคะบ่บ่คิดว่าอาจจะไปอ่าโดนโดนอ่า คนมีหญิงอเมริกานะคะที่ มองแรงมามาหายายแรมนะคะ อันนี้ก็คือ คือการเหยียดสีผิวนะคะ การเหยียดสีผิวแบบอย่างแรงนะคะ มองแบบว่ามองยายแรมเป็นคนเอเชียจังซี่นะคะ เอเชียก็คือบ่เป็นคนอเมริกานะคะ อาจจะเป็นแต่แต่ว่าอ่าอยู่อเมริกานี่นะคะ คนเอเชียนี่หลายเด้อค่ะเพื่อนๆสามประเทศค่ะสามเพื่อนสามประเทศก็มีไทยลาว ไทยลาวแล้วก็เวียดนามค่ะเพื่อนๆหลาย แล้วก็มีแบบข้างๆประเทศก็คือเม็กซิโกเนาะค่ะเม็กซิโกนี่ก็หลายค่ะเพื่อนๆก็ถูกอ่า โดนเหยียดกับกับเจ้าของเนี่ยคือเขาอ่าคนอเมริกานี่ค่ะ อ่าถ้าเพื่อนๆหลีกเลี่ยงได้ก็หลีกเลี่ยงนะคะอย่าไป อ่าถ่ายวิดีโอเขาแบบใกล้ๆนะคะยายแรมก็บ่ได้ตั้งใจหรอกค่ะ เพราะว่ายายแรม อ่าเป็นจังหวะที่มันสวนกันไปสวนกันมานะคะ ระหว่างช้อปปิ้งเนาะค่ะยายแรมก็เข็นรถไปนำก็ถ่ายวิดีโอลูกไปนำอาจสิเป็นเอ่อเราเราสิย่างย่างมาจังซี่นะคะบังเอิญจังหวะกล้องของยายแรมก็ซูมไปหาลูกชายนะคะ ไปหาลูกชายก็ถือการมองแรงมากค่ะมองแรงอ่าเราย่างไปแล้วนะคะเพื่อนๆเราย่างไปแล้วเราก็ยังหันหลังมามองอีกเราก็สิคิดว่าเป็นหยังคือถ่ายวิดีโอเราจังซี่นะคะหรือจะไปเผยแพร่ในเอเชียหรือไปไปเผยแพร่ที่ประเทศจีนอยู่บ่จังซี่นะคะยายแรมก็เนี่ยค่ะคือประสบการณ์ครั้งแรกเนาะค่ะว่า ถ้าถ่ายวิดีโอคนอ่า บ่บ่แม่นคนที่เฮาสิต้องการถ่ายเนี่ยเพื่อนๆก็พยายามหลีกเลี่ยงเนาะค่ะเพราะว่ามันสิ ถือการมองแรงคือยายแรมนะคะยายแรมเนี่ยอ่ายายแรมก็สิระวังในการถ่ายวิดีโอ มากๆนะคะ เพราะว่าอาจสิบ่ให้มันถืกคนอเมริกาหรือว่าคนที่เขาบ่ต้องการอ่าที่มาอยู่ในวิดีโอของเราเนาะค่ะ อันนี้คืออ่าการถูกเหยียดสีผิวนะคะ คือแบบว่ามองแรงของยายแรมเนาะค่ะ เพราะว่ายายแรมบ่แม่นคนอเมริกานะคะ ยายแรมเป็นคนเอเชียค่ะมื้อนี้ก็มาแชร์ประสบการณ์การเหยียดสีผิวส่ำนี้ล่ะค่ะ ก็คือถ้าเพื่อนๆถ่ายวิดีโอนะคะ หรือว่าถ่ายคลิปก็หลีกเลี่ยงบุคคลที่ผ่านไปผ่านมาหรือเขาสิเบลอกล้องก็ได้เนาะค่ะ แต่ว่ายายแรมบ่มีตัวอย่างให้เนาะค่ะ เอามื้อนี้ก็ส่ำนี้เด้อค่ะ อย่าลืมกดไลค์กดแชร์กด Subscribe ให้ยายแรมด้วยนะคะ แล้วก็อย่าลืมกดกระดิ่งติ๊งติ๊งเตือนนะคะ เพื่อที่จะได้ไม่พลาดคลิปต่อๆไปของยายแรมด้วยนะคะ วันนี้ก็สวัสดีค่ะ บ๊ายบายค่ะ
Deep in the shadows, I know it's hard to put one foot in front of the other. Ah, so far as the echo, where do we start? You can learn to discover.